สวัสดีจ้า วันนี้มาดูในวันฝนตก ตื่นขึ้นมาฝนก็ตก เสียงกบร้อง <laughs> เสียงกบร้องเสียงดังมากเลย ฝนก็ตก กบก็พากันร้อง ใสจะดีใจฝนตก ทำอะไรดีเนาะวันนี้ฝนตก นอนดีไหม นอนดีไหมเนาะ ฝนก็ตก ทำอะไรดีเนาะก็เลยไม่รู้จะมีอะไรดี ก็เลยถ่าย วิดีโอมาฝากเพื่อนๆดู วันฝนตก ฝนตกปรอยๆ ถ่ายบรรยากาศฝนตกมาให้เพื่อนๆดู นอน ทำความสะอาดบ้าน ฝนตกปรอยๆไม่มีฟ้าไม่มีเสียงฟ้าไม่มีอะไร ครึ้ม ถ่ายภาพบ้านถ่ายต้นมะม่วงถ่าย ภาพบ้านให้ดู นอนในวันฝนตกไม่รู้จะทำอะไรดี อากาศดีมากเลย ทำให้นอนคงไม่นอนน่ะ ไม่เคยนอนกลางวัน นอนกลางวันแล้วกลางคืนนอนไม่หลับ เลยไม่นอน ก็เลยคลิปฝนตกมาฝากเพื่อนๆนะบรรยากาศดีมากเลย เย็นสบาย ดูกระถางบัวมีกระถางบัวปลูกบัว ปลูกบัวไว้ไม่รู้จะเป็นหรือจะตาย ถ่ายบรรยากาศฝนตก อากาศดีมาก เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย